โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ไม่ใช่ในเกม วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเดสก์ท็อปของผมเองนะครับผมก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมวันนี้ไม่ได้อยู่ใน Minecraft PUBG Call of Duty หรือเกมอื่นๆ คือแบบ ไม่รู้จะ cast อะไร <laughs> ก็เลยทำเป็นคลิปมานั่งคุยกันดีกว่า ก็ถึงจะบอกว่าเป็นนั่งคุยก็เถอะนะ แต่ก็มีผมอยู่คนเดียวนะ นี่ขนาด on Discord ไว้แล้วเนี่ย มันก็ยังไม่มีใครเข้ามากันเลยเนี่ย สุดยอดกันเลย เพื่อนเรา ก็วันนี้นะครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ เราจะมานั่งคุยกันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรหรอก เรื่องที่คุยก็ไม่มีอะไรเป็นจุดเด่น เพราะว่า ไม่รู้จะลงคลิปอะไร เกมก็ ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วอะคือแบบ มันต้องทำนอกรอบอีกหลายอย่างอะคือ เราจะต้องมานั่งขุดเหมืองเพื่อปั๊มเลเวล ปลูกนู่นปลูกนี่ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามานั่งเอามาอัดลง YouTube เพราะว่ามันก็เสียเวลาคลิปนึงก็แบบใช้เวลา ทำนานมากเลยเงี้ย ก็แบบ ก็ยังไม่ทำดีกว่า พักไปก่อน ก็จะมา พูดถึง อัปเดตข่าวสารชีวิต ว่าหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็คือแบบ เริ่มวุ่นวายแล้ว เพราะว่ารู้สึก มันจะเปิดเทอมกันแล้วมั้ง วันที่1เดือนอะไรวะ 1 เดือน 7อะ กรกฎาคม รู้สึกว่าเขาก็น่าจะเปิดกันหมดแล้วล่ะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะต้อง <sighs> ไปเรียน <laughs> ไปเรียน ถอนหายใจกันเลยทีเดียวนะครับผม ไปเรียน ก็คือแบบ มันก็จะแบบยุ่งๆนิดนึง เพราะว่า เราก็ต้องแบบไปเรียนแล้ว แล้วปกตินี่ผมอัดคลิปก็เวลาประมาณ ตามที่เห็นหน้าจอเลยครับผม เวลา ถ้าใครเห็นไม่ชัดนี่เดี๋ยวผมกดให้ดู เวลาก็คือตอนนี้ ตีสามสิบ 19นะครับผม ก็เป็นเวลาที่ถ้าเป็นมนุษย์ปกตินี่เขาก็น่าจะนอนกันไปแล้ว ซึ่งผมก็อัดคลิปเวลานี้ทุกวันนะครับผม ก็ ถ้าคลิปไหนแบบเสียงเบาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คลิปไหนเสียงเบามากๆก็คือนั่นแหละครับผม คือชาวบ้านชาวเมืองเขาจะตื่นกันครับ พูดเสียงดังไม่ได้ แล้วก็ถ้าคลิปไหนมีเสียงรบกวนก็คือคลิปนั้นผมอัดกลางวันนะ <laughs> ดูไม่ยากเลย ก็คือแบบจะมาบอกว่าช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายไปจาก YouTube นิดนึงนะครับผมก็คลิปที่ปกติเคยลงแทบทุกวัน หรืออาจจะทุกวันก็อาจจะลดเหลือ อาทิตย์ละ2คลิปก็คืออาจจะ ลงจันทร์กับศุกร์หรืออาจจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนแล้วกันนะว่าว่างตอนไหนบ้าง แต่ว่าก็คงจะไม่มีคลิปมาให้ดูกันทุกวันเหมือน เมื่อก่อน เพราะว่า มันเพิ่งเปิดเทอมด้วย มันยุ่งๆหน่อยก็รอแบบ เราผ่านไปสักเดือน2เดือนกันแล้วกันให้มันแบบ หายตึงก่อนอะแบบ ให้มันผ่อนคลายลงสักหน่อยนึงก็อาจจะกลับมาเจอกันบ่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วงนี้นะครับผมก็ live stream ใน Facebook ก็อาจจะหายไปแบบ นานเลยนะ เพราะว่า ไม่รู้จะ cast เกมอะไร เอ้ย ไม่รู้ว่าจะไลฟ์เกมอะไรเล่นดี เพราะว่า คอมกากมากๆเลย ผมไม่อยากจะเปิดสเปคให้ดูจริงๆเลย แต่เปิดให้สักหน่อยก็ได้มะ เราเปิดสเปคโชว์กันสดๆเลยแล้วกันนะ ผมไม่ได้โหลด CPU Z ป่ะวะ โอเค ช่างมัน ก็คือแบบกากมากๆเลย คือแบบเล่นเกมอะไรแทบจะไม่ได้เลย เล่นเกมอะไรแทบจะไม่ได้เลย ก็ live stream ได้นี่ก็บุญแค่ไหนแล้ว อ๋อ นี่ผมคลิกผิดแล้วเนี่ย มาไลฟ์ได้แล้วไง ก็ live stream ได้ก็บุญแค่ไหนแล้วนะครับผม ก็คือแบบ คือคอมกากมากๆ กากมากแบบ จนแบบทำอะไรไม่ได้เลย คือแบบ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ ดูในของอันนี้แล้วกัน ตัว property ของ Windows แล้วกัน นี่นะครับผม ผมจะซูมให้ดูได้ไงดี เดี๋ยวจะซูมกันให้ดู เห็นจะๆเลย นี่นะครับผมก็สเปคก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็คือ CPU เป็น AMD Ryzen 3 นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องคอมเท่าไหร่นะ AMD Ryzen 3 แล้วก็ 2200U นะครับผม ซึ่งเป็น CPU ที่จัดได้ว่า ต่ำเลยนะครับผม เพราะว่าความเร็วมันแค่ 2.50 กิกะเฮิรตซ์เอง ส่วนแรมที่ใช้ก็ อันนี้แรมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีการอัปเดตก็คือ 4 กิก แค่นี้ก็ใช้ไปแล้ว 3.3 กิกกว่าๆแล้วก็ ระบบปฏิบัติการก็เป็น 64 บิตก็นั่นแหละ ก็คือแบบ กากมากๆเลย ดูตรงนี้อาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่นี่ดูในนี้ดีกว่า คือเป็นคอมที่แบบใช้ทำงานจริงๆอ่ะ คือตอนที่ผมไปซื้อนี่ กะว่าจะซื้อมาทำงานจริงๆเลย ไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะต้องมานั่ง ว่าจะต้องมา cast เกมนะครับผมเนี่ย CPU ก็ตามนี้เลย Ryzen 3 การ์ดจอก็เป็นของ AMD นะครับผม แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ก็เป็นจานหมุนธรรมดา แรมก็4กิก อินเทอร์เน็ตก็แลนธรรมดา เอาไป ก็นั่นแหละครับผม ซึ่งมันเล่นเกมอะไรแทบจะไม่ได้เลย ผมพูดตรงๆเลยว่ามันเล่นเกมอะไรไม่ได้เลย ยกเว้น Dota 2 <laughs> เล่น Dota ได้ แต่ว่าอัดคลิปให้มาดูกันไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันแหลกมากๆ ก็นั่นแหละ เล่นอะไรไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ cast เกมอะไรนะ ตอนนี้ก็จะ cast แต่ Minecraft นะครับผมเป็นหลัก แต่ Minecraft ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว พูดตรงๆก็คือแบบ บอกแล้วดิ หมดไฟเหรอ มันก็ไม่เชิงว่าหมดไฟนะ คือมันก็ยังมีใจที่อยากจะทำต่อนะ แต่มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะต้องทำต่อ <laughs> ก็อย่างที่บอกจะให้ไปนั่งอัดตอนขุดเหมือง มันก็ไม่น่าใช่ เพราะว่าผมก็คงจะเงียบ 90% ของคลิปก็คงเงียบไปแหละ ก็คือ เอาเรียกง่ายๆก็คือ ยังไม่พร้อมที่จะลงคลิปดีกว่า <laughs> ยังไม่พร้อมที่จะลงคลิปดีกว่า ก็แบบ ช่วงนี้ก็จะหายไปพักนึงแล้วครับผม อาจจะพักใหญ่ๆเลย ส่วนในเฟนเพจ Facebook ก็จะแบบเงียบเหงาเป็นป่าช้าเลยนะครับผม เฟนเพจ Facebook เรา เรียกได้ว่าเงียบเหงามากๆเลย เฟนเพจ Facebook คนขี้เกียจครับผม เราไม่ต้องพิมพ์ Facebook เต็มๆหรอก เราพิมพ์ <laughs> ตัวหน้ามันก็ขึ้นมาหมดละ ก็ Facebook เราก็แบบ เงียบกิ๊บเลย ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่มา ถูกใจ แล้วก็ติดตามนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไลฟ์สตรีมล่าสุดเราคือของ อันนี้เหรอ โอเค ช่างมัน ช่างมัน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรละ ก็แค่จะมาพูดเฉยๆว่าแนวทางต่อไปก็คือแบบ อาจจะลงคลิปน้อยลง แล้วก็ อาจจะหันไปทำคอนเทนต์ทางด้านอื่นมากขึ้นนะครับผม ก็อาจจะมีคลิปแบบ แนวนั่งคุยอย่างนี้ ออกมาให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะไปลากเพื่อนลากฝูงลาก พี่น้องลากอะไรก็ตามแต่ <laughs> มาแบบทำคลิปนั่งคุยกันสนุกสนานอะไรเงี้ย เฮฮาก็ทำแบบ ทำกันไปตามภาษา พูดตรงๆก็คือไม่มีคลิปจะลงดีกว่า <laughs> ก็นั่นแหละ ก็คือแบบ ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผม ก็ผมส่วนตัวผมก็ไม่มีอะไรนะ ก็แบบ จะเรียกไงดีวะ โอ้ย ขันเฮียอะไรทั้งหนาเนี่ย ช่างมันช่างมัน <laughs> ไก่แม่งเริ่มมากวนแล้ว ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วดีกว่า ไปละ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะทำคอนเทนต์ที่ แปลกใหม่นอกจาก Minecraft นะครับผม จริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่ชอบ การ์ตูนนะ ชอบการ์ตูน ชอบอนิเมะ ในอนาคตอาจจะมีคลิปแบบ อนิเมะเล่าเรื่องก็ได้นะครับผม อนิเมชั่นเล่าเรื่องอย่างนี้ก็ เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ ตอนนี้ก็จะ <laughs> cast เกมเป็นหลักไปก่อนแล้วกันเนาะ ผมก็ cast เกมเป็นหลัก มันก็จริงอะแหละ และผมก็มีช่อง YouTube นะ ผมมีช่อง YouTube หลายช่องมากเลยนะ แต่ที่ทำหลักๆก็จะเป็นช่องนี้ ช่องที่ทุกคนติดตามกัน แล้วก็ช่องนี้ ช่องที่คลิปนี้จะถูกเอาไปอัพโหลดด้วย แล้วก็จะเป็นช่องนี้นะครับผม ช่องนี้ผมจะทำเกี่ยวกับเพลงมากกว่า โอ้โห คลิปล่าสุดกู สัปดาห์ที่แล้ว บ้าเอ้ย นั่นแหละ ก็ เกือบ100 ซับแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ช่องนี้ก็เปิดมานานแล้วนะ <laughs> เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเพลงนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผม แล้วก็ คลิปใหม่นะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผม คลิกตัว i นะครับผม ตัว i ด้าน ซ้าย ขวา ขวามือ ตัว i ด้านซ้ายมือเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้เป็น playlist เลย ตั้งแต่ part 1เลย ก็ใครยังไม่ได้เข้าไปดูก็เข้าไปดูได้นะครับผม ส่วนใครที่มีเกมอะไรแนะนำสนุกๆก็ รบกวนช่วยแนะนำกันมาหน่อยนะครับผม เพราะช่วงนี้ไม่รู้จริงๆว่าจะเล่นเกมอะไร สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่ part เอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย